เราจะตั้งสถานีโทรทัศน์ส่งเสริม Soft Power ให้เป็นพื้นที่ในการให้คนไทยได้ปลดปล่อยศักยภาพ
อ่ะ จะตั้งช่องทีวี Soft Power โอ้ยเอาเข้าไปไอ้ Soft Power นี่นะ หากินได้ทั้งปีทั้งชาติจริงๆนะครับนะ นี่เนี่ยพรรคเพื่อไทยถึงขั้นบอกว่าจะตั้งช่องทีวีสำหรับ Soft Power ให้ทุกคนปล่อยพลัง Soft Power ออกมา อะไรวะยังงงอยู่เลย Soft Power ตอนนี้คืออะไรวะอย่างวะ พี่โน้ตอุดมก็เพิ่งทอล์กโชว์ไปว่า Soft Power คือการ อะไรอะ เปิดขวดอะ เอาไอ้นั่นเปิดขวดอะนั่นคือ Soft Power นะฮะ โอ้ย จะพูดยังไงดีว่าไอ้ Soft Power นี่นะ คือปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร Soft Power คืออะไร ใครรู้ช่วยตอบหน่อยได้ไหม Soft Power คืออะไรมันคือ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะแล้วมันคืออะไรอะนะ นะครับร้องเล่นเต้นก็เป็น Soft Power อาหารก็เป็นกีฬาก็เป็น นะ อะไรก็เป็น Soft Power ไปหมด นะครับ มันก็ครอบคลุมดีมันก็ แล้วไงอ่ะแล้วเพื่ออะไรอ่ะ แล้วมันต่างจากหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ยังไงมันก็ไม่ได้ต่างหรอกนะครับ แล้วหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์มันก็ โอ้ เอาที่มัน จับต้องได้หน่อยดีไหม ไออะไรวะ ไอคนละครึ่งลุงตู่นั่นน่ะคือ Soft Power ของจริง นะครับ คนละครึ่งของลุงตู่นั่นแหละคือการกระจาย Soft Power ของจริง นะไม่ว่าคุณจะขายลูกชิ้นขายเสื้อผ้าขายขนมขายอะไรก็แล้วแต่นวดก็ยังนวดไทยก็ยังคนละครึ่งได้อะไรก็คนละครึ่งคนละครึ่งทุกอย่างคือ Soft Power มันคือคนละครึ่งนี่แหละคือ Soft Power ของจริงที่มันจับต้องได้และเป็นรูปธรรม ไม่ใช่พูดไป Soft Power มัน โคตรจับต้องไม่ได้เลย นะ แล้วมึงจะไปอุดหนุนก็ยังไงอ่ะก็อุดหนุนเต็มราคาก็ไม่ได้คนละครึ่งไง นะครับ นึกอะไรไม่ออกบอก Soft Power ไว้ก่อน นะ นึกอะไรไม่ออกบอก1ตำบล1 Soft Power ไว้ก่อน1ครอบครัว1 Soft Power ไว้ก่อน พอแล้วนะ ไอ้ Soft Power เนี่ยนะหากินกันโอ้ยไอ้ตอนหาเสียงกูไม่เห็นจะมึงจะหาเสียงว่าวันนั้นเราจะทำ Soft Power ไม่เห็นมึงจะหาเสียงว่า Soft Power เลยวะ นะแต่ตอนนี้มึงขยันทำจริงๆเลยอ่ะ มึงไปเอามาจากไหนวะมึงเพิ่งคิดได้เลยหรือว่าไงวะ ไอตอนหาเสียงมึงไม่เห็นจะมีสักนิดหนึ่งเลยนะ มีเขียนไว้นโยบาย Soft Power มีไหม ตอนหาเสียงอะมีไหม ไม่มี นะไอสิ่งที่ควรจะทำนี่ไม่ทำเลยไอ 10,000 ดิจิตอลเนี่ยนะ พูดเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกผัดแล้วผัดอีกเปลี่ยนนโยบายแล้วเปลี่ยนอีก เปลี่ยนกำหนดเงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขอีก เนี่ยไอเนี่ยโคตรจะเปลี่ยนเลย แต่ Soft Power นี่มันทำง่ายครับอะไรก็ Soft Power หมดอ่ะ นะ จะต้มปัดแกงทอด มวยทงมวยไทย นะ เตปักตะกร้อนะครับอะไรก็เป็น Soft Power ได้หมดหยิบมาได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ขายขนมเบื้องขายขนมจากขายน้ำตาลสดขายน้ำอ้อยขายอะไรแม่งเป็น Soft Power หมด แม่งไม่โคตรจะเป็นรูปธรรมเลยมึนมากเลยเนี่ยนะ แล้วมันจะต่างอะไรกับ โชว์ขายของวะ นะ โอ้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ